สวัสดีครับ เอฟ ซี อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตรสองนะฮะ วันนี้มีดแรกนะครับของยางหกร้อยยอดดำ สวนที่ เป็นยางสอยนะฮะมาก่อน นี่ครับ วันนี้มาให้ดูการกรีดที่ เทคนิคการกรีดยางทับหน้า แล้วก็ยางที่มัน ไม่สามารถกรีดได้ นะฮะหมายถึงว่ามัน ปูดนะฮะมันบาดแล้วมันก็สร้างเนื้อใหม่ขึ้นมาบางๆนะครับแล้วไอ้ตรงนี้ก็เป็นปูดเป็นตาม ตามไม้กระปูดนะฮะ สังเกตการปูดของมันเลยครับ เนี่ย ปูดนะมีดแรกนะครับวันนี้เนี่ยครับ ยังหยดอยู่หยดประมาณนี้แหละฮะหยดเรื่อยๆน้ำยางเขาเหนียวหนืดมากนะครับ หยดได้สักสี่ชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วนะครับ กับมีดแรกนะครับ แต่ให้มาดูต้นนี้ เนี่ยการหลบหลีกนะฮะ ดูนะฮะมันกรีดไม่ได้มันหลบไม่ได้ตาไม้เนี่ย เป็นยางที่ ยางสอยนะดูสภาพ สภาพทรุดโทรมแล้วนะครับ ตรงนี้มันก็จะปิดนะปีหน้าปิดแน่นอนเนี่ยมุมนี้ปิดแล้วตรงนี้ก็ปิด ปิดแล้วมันจะใหญ่อย่างนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ตัวจริงจะใหญ่มากนะไอไอตัวที่มันปิดเนี่ยเนี่ยมันปูดออกมาเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ดูมือผมกำเนี่ยปูดออกมาเลยนะเนี่ย เนี่ยฝั่งนี้ดูไม่ได้เลย แต่สุดท้ายมันก็หามุมกรีดได้เหมือนเดิมแหละครับ จากต้นไม้กลมๆนะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะดูดิ ไอ้ข้างบนเขาสอยกันนะสสามปีที่แล้วนะสอยเพราะมันไม่ค่อยมีน้ำยางเขาก็สอยนะครับ มันยางหน้าตายอ่ะแต่ตอนนี้ ข้างล่างเนี่ย มีน้ำยางหมดแล้วนะครับตรงนี้มันอ้วนเนี่ยที่มันปูดออกมาเนี่ย จิ้มดูเนี่ยไหลโจกๆแน่นอน มีดแรกนะครับมันเนี่ย อืม นี่ปูด ตรงนี้ที่กรีดบาดมันก็เดี๋ยวก็จะปูดนะ อมตะฮะ ผมดูแลยางพาราเนี่ยเป็นพืชอมตะ ขี้หมูขี้หมานะห้าสิบปีได้ ขอให้บำรุงเขาเพิ่มจุลินทรีย์เขาให้ดีนะฮะเพิ่มจุลินทรีย์ในดินนะ ก็คือฉีดน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นนี่แหละฮะ แล้วก็ให้อาหารทางดินด้วยปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยคอกนะฮะอย่างสม่ำเสมอนะฮะ ปุ๋ยเคมีก็เปรียบเสมือนอาหารหลัก ปุ๋ยคอกก็อาหารหลักนะฮะปุ๋ยเคมีปุ๋ยคอกนะอาหารหลักข้าวปลาอาหารของคนเรานะฮะ น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นก็เปรียบเสมือนวิตามินเหมือนนมเปรี้ยวนะฮะ ซึ่งแก่ตัวไปแล้วมันขาดไม่ได้นะคนเราเนี่ย สังเกตนะนมเปรี้ยวต้องกินนะครับ ซื้อไปใช้นะครับ ยางสภาพทรุดโทรมอย่างนี้มันจะกลับมามีน้ำยางได้แน่นอนนะครับ ซื้อไปใช้นะครับหนึ่งขวดหนึ่งลิตรนะฮะขวดหนึ่งลิตรสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับผม ยางสภาพอย่างนี้ ทำไมยังมีน้ำยางได้นะครับ ดูนะครับ เขาสอยเอาน้ำยางแล้วนะฮะลูกน้องเก่า แต่ผม บำรุงเอานะฮะฉีดพ่นด้วยน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้น ได้อย่างนี้ผมว่า ก็ถือว่า อัศจรอหันแล้วนะครับผมสำหรับยางที่ มันหายไปครึ่งต้นอย่างนี้นะครับ มาดูต้นนี้อีก มีดแรกนะครับเนี่ย ดูดิครับ แต่ละต้นเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เนื้อไม้นะครับเนี่ย เนื้อไม้นะครับเนี่ย ยางดีๆมันจะกลับมา ยางดีๆมันจะดียิ่งขึ้นนะฮะ ยางที่ทรุดโทรม มันก็มีน้ำยางได้ทุกต้นนะฮะอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ อย่าลืมนะครับสามครั้งแรก ต้องฉีดพ่นอาทิตย์ละครั้งนะฮะสามครั้งแรกอาทิตย์ละครั้งเลยครั้งที่สี่เป็นต้นไปสองสามอาทิตย์ก็ได้นะครับสามครั้งแรกต้องกระตุ้นนะฮะ สามฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือหรือสิบแปดลิตรนะฮะฉีดพ่นนะฮะ ทั่วลำต้นไปเลยนะฮะหน้ายงหน้ายางก็ฉีดไปเลยนะครับผม ดูตัวนี้ดิครับ ยิ่งกว่า อะไรดี เนี่ยเห็นไหม เวลามันปิดนะมันจะปูดอย่างนี้เลยเห็นไหมครับมันจะปูดออกมาเลยนะ นี่เนี่ยเห็นไหมดูใกล้ๆดูไอ้มุมไกลนะ ต้นกลมๆมันก็จะเบี้ยวอย่างนี้เลยนะครับ ผมจะให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับคนท้อที่ยางไม่ออก มาดูสวนผมนี่แหละครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ